เปิดร้านข้าวแกงลงทุนแบบไหนกำไรเท่าไหร่ ตั้งแต่มีการระบาดของ COVID-19 ทำให้คนตกงานกันเยอะมาก คนที่ยังไม่ตกงานแต่กลับเจอปัญหารายได้หดหาย แม้แต่พ่อค้าแม่ค้าก็ยังบ่นกันทั่วว่าขายของไม่ได้ คนไม่ค่อยซื้อของ คนที่ตกงานมานึกอะไรไม่ออกก็ไปเป็นพ่อค้าแม่ค้า ทุกวันนี้ยิ่งทำให้มีพ่อค้าแม่ค้ากันมากขึ้น แต่คนซื้อไม่ได้มากขึ้นตามไปด้วย ถ้าพูดกันแบบนี้แล้วจะให้ทำอะไร ไอ้นู่นก็ไม่ดี ไอ้นี่ก็ไม่ได้ ในมุมมองของเว็บไซต์ thaifranchisecenter.com คิดว่าการเปิดร้านข้าวแกงเป็นตัวเลือกที่มีความน่าสนใจที่สุด เพราะต่อให้ชีวิตเราย่ำแย่แค่ไหน เราก็ยังต้องกินข้าว แต่การเปิดร้านข้าวแกงก็ต้องให้ตอบโจทย์ด้วยเช่นกัน เช่น ปริมาณอาหาร ราคาและคุณภาพสินค้า มือใหม่ไม่มีประสบการณ์อยากเปิดร้านขายข้าวแกงต้องทำยังไง สำหรับคนทำอาหารไม่เก่งแต่อยากเปิดร้านข้าวแกง สิ่งที่จะแนะนำอันดับแรกคือ เริ่มต้นจากร้านเล็กๆ หรือถ้าหน้าบ้านเราอยู่ในชุมชนยิ่งดี ลองเปลี่ยนหน้าบ้านตัวเองเป็นร้านขายข้าวแกงเล็กๆ เมนูไม่ต้องมาก เริ่มต้นสักไม่เกินวันละ 5 อย่าง หุงข้าวสัก 3 หม้อ ขายจานละ 20-25 บาท ซึ่งอุปกรณ์ในการเปิดร้านเบื้องต้น เช่น เตาแก๊ส ตู้ จานชาม ช้อน หม้อ กระทะ วัตถุดิบปรุงอาหาร เบ็ดเสร็จต้นทุนคร่าวๆประมาณ 10,000 ถึง 15,000 บาท ช่วงแรกถ้าทำข้าวแกงขายแล้ว ของเหลืออย่าตกใจ ให้ทำต่อไปแล้วเราจะค่อยๆเก่งคำนวณวัตถุดิบได้ดีขึ้น ของเหลือก็จะน้อยลง เรียกได้ว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในฐานะมือใหม่สำหรับเงินทุนหมุนเวียนในเบื้องต้นประมาณวันละ 1,000 ถึง 1,500 บาท กำไรจากการขายขึ้นอยู่กับทำเล คุณภาพสินค้า แต่กำไรเฉลี่ยประมาณ 400 ถึง 500 บาทต่อวัน ถ้าขายต่อเนื่อง 1 เดือนก็จะมีกำไรประมาณ 12,000 ถึง 15,000 บาท และถ้ายิ่งขายไปนานๆ ก็จะมีลูกค้ามากขึ้น โอกาสที่จะขายได้กำไรที่มากขึ้นก็เป็นไปได้ แต่หลายคนได้ยินตรงนี้ก็สวนทันทีว่าอย่าโลกสวย พอทำจริงๆรายได้มันไม่ได้ดีแบบนี้ อันนี้พูดแต่รายได้ทำไมไม่พูดรายจ่าย ซึ่งเราก็ต้องเรียนตามตรงว่าเทคนิคการขายที่ดีมันเป็นเรื่องของตัวบุคคล ไอเดียในการขายของของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่เราจะบอกได้ก็คือเทคนิคพื้นฐานที่จะช่วยทำให้ขายดี ซึ่งก็เป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่น่าจะรู้แต่บางคนก็ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้าง ลองมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง 5 เทคนิคเปิดร้านขายข้าวแกงดีมีกำไร 1. ไม่ต้องจ้างคนงาน ไม่ต้องแต่งร้านเยอะถ้าเราไม่มีเงินทุนมากนัก อยากจะทำธุรกิจข้าวแกงให้สำเร็จก็ต้องลงแรงมากเป็นพิเศษ อะไรที่ทำเองได้ก็แนะนำว่าควรจะทำเองดีกว่าจ้าง เพราะเป็นการลดต้นทุน อาจจะเหนื่อยในการจ่ายกับข้าว ทำกับข้าว เปิดร้านขายของ เก็บจาน ล้างจาน ซึ่งหากเรามีคนในครอบครัว ควรใช้แรงงานพ่อแม่ลูกช่วยกันทำดีกว่า รวมไปถึงร้านข้าวแกงไม่จำเป็นจะต้องแต่งร้านให้เยอะแยะมากมาย ไม่ต้องติดแอร์เอาใจลูกค้า แค่จัดการภายในร้านให้มีที่นั่งสะดวกสบาย อากาศปลอดโปร่ง สะอาดสะอ้าน เท่านี้ก็ดึงดูดลูกค้าส่วนใหญ่ได้แล้ว 2. มีเมนูหลักผสมกับเมนูใหม่ที่หลากหลายคำว่าข้าวแกงก็ต้องมีเมนูให้เลือกมากเป็นพิเศษ ในที่นี้เราก็ควรจะกำหนดเมนูหลักที่มีเป็นประจำ เพิ่มเติมด้วยเมนูพิเศษที่อาจมีไม่เหมือนกันในแต่ละวัน เพื่อให้ลูกค้าได้มีตัวเลือกที่ไม่จำเจ สำหรับเมนูข้าวแกงที่ควรจะมี เช่น กะเพรา แกงเขียวหวาน แกงเผ็ด ลาบหมู ผัดบวบ ไข่พะโล้ ผัดผักบุ้ง ต้มจับฉ่าย ไข่ต้ม ผัดพริกแกง พะแนงหมู ชะอมชุบไข่ ผัดถั่วงอก เต้าหู้ เป็นต้น แต่ถ้าเปิดร้านใหม่ๆ มีเมนูอาหารสัก 3-4 อย่างก็พอ แต่หมุนเวียนไปเรื่อยๆ อย่าให้จำเจ 3. ต้องอร่อยเหมือนกันทุกวัน ลูกค้าที่มากินร้านข้าวแกงส่วนใหญ่ ต้องการปริมาณเน้นอิ่มเป็นหลัก แต่ก็ใช่ว่าเราจะละเลยเรื่องรสชาติ ตรงกันข้ามต้องให้ความสำคัญพอสมควรโดยเฉพาะกับวัตถุดิบ ควรจะเน้นเป็นวันต่อวัน และไม่ว่าจะเป็นพริกแกง กะทิคั้นสด กะทิวัตถุดิบเหล่านี้ก็ควรที่จะมีร้านประจำที่มีคุณภาพ เพื่อให้มาตรฐานของรสชาตินั้นเท่าเทียมกันในทุกวัน เสน่ห์ของร้านข้าวแกงนอกจากอิ่มอร่อย แต่ถ้ารสชาติไม่ดีลูกค้าก็ไม่นิยมเหมือนกัน 4. กำหนดราคาต่อหัวให้เหมาะสม ร้านข้าวแกงส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาก่อนมักจะได้เปรียบลูกค้าหลังๆ เพราะส่วนใหญ่จะเหลือแต่น้ำแกงกับวิญญาณไก่ คนขายจึงต้องตักอาหารให้สมดุลกัน จะได้ขายเมนูนั้นๆได้จนหมดไม่ต้องเอาไปทิ้ง ตามสถิติระบุว่าอาหารแต่ละชนิดขายได้จริงประมาณ 60-70 เมื่อเหลือน้อยๆ คนก็ไม่อยากกิน กลายเป็นของจะต้องทิ้งร้านอาหารไหนที่มีของเหลือทิ้งเยอะขนาดนี้ เจ๊งสถานเดียวไม่ใช่เจ๊งเพราะขายไม่ได้ แต่เจ๊งเพราะของเหลือทิ้งทำให้ต้นทุนบาน การคิดราคาต้นทุนต่อหัวต้องเอาข้อมูลเหล่านี้มารวมด้วย ดังนั้นราคาข้าวแกงหากคิดจะกดราคาตัวเองให้ต่ำเพื่อดึงคนเข้าร้านมากๆ ก็ต้องพิจารณาแล้วว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่จะทำให้เราเสี่ยงเจ๊งได้แบบไม่รู้ตัวหรือเปล่า 5. ไม่จำเป็นต้องมีโปรโมชั่นใดๆ การทำโปรโมชั่นในแง่ตลาดคือการทำให้คนสนใจและอยากเข้ามาซื้อสินค้าและบริการ แต่ร้านข้าวแกงนั้นแตกต่าง เพราะสิ่งที่จะดึงดูดให้คนเข้าร้านได้นั้นก็คือ เขารู้สึกคุ้มค่าในปริมาณอาหารและราคาที่จ่ายไป ซึ่งต้นทุนโดยปกติของร้านก็มากพอสมควรอยู่แล้ว การทำโปรโมชั่นใดๆ เช่น กินฟรีลดราคาเท่ากับเป็นการทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็น สิ่งที่ควรเน้นคือรสชาติของแต่ละเมนูที่ต้องอร่อยเท่าเทียมกันทุกวัน และการเล่าแบบปากต่อปากก็จะเป็นตัวช่วยในการทำให้ลูกค้าเราเพิ่มมากขึ้น โดยไม่จำเป็นจะต้องมีโปรโมชั่นใดๆทั้งสิ้น โดยกำไรของร้านข้าวแกงขึ้นอยู่กับทำเลและจำนวนลูกค้าในแต่ละวัน สิ่งที่สำคัญคือการมีอัธยาศัยที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใสกับลูกค้าที่มาซื้อ จะทำให้ร้านของคุณนั้นมีลูกค้าประจำเข้ามาซื้อตลอดไม่ขาดสาย การมีอัธยาศัยยิ้มแย้มแจ่มใสก็ถือว่าเป็นการบ่งบอกได้ถึงมิตรภาพ ความจริงใจที่ใครๆก็ชอบ รวมไปถึงวิธีการบริหารจัดการก็เป็นสิ่งสำคัญ สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ